ไม่เจอว่ะ
เฮ้ยเชี่ยตกใจสัตว์เย็ดแม่ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาแล้วโมเดลอย่างเหี้ยเลยท่าเดินอย่างเหี้ย เฮ้ยเย็ดแม่
เป็นไรวะพี่ใจเย็น
เฮ้ยเย็ดแม่เย็ดตีอีกแล้วกู
พ่อ
กูสะดุ้งเย็ดตีอีกแล้ว
พ่ออ่ะ ลูกมือเหมือนกันดิใจเย็นดิ
เฮ้ยเย็ดแม่อีกแล้วไอ้เหี้ย ใครไม่มาแต่ MARU SHOP บริการร้านเติม Robux แบบ gift card มีบริการจำหน่ายผลปีศาจทั้ง Blox Fruits และก็ King Legacy ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีบริการเติม game pass ทั้ง Blox Fruits King Legacy ที่จะเติมเกม Anime Adventure ก็สามารถหาซื้อจับจองได้ที่ MARU SHOP ใครสนใจลิงก์ด้านใต้เลยครับคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคายและเนื้อหาที่หยาบโลนใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับอีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะมึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับแม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆเอ้ย
เกี่ยวนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ว่า
มึงมั้งขอดูหน่อยงั้นครับหากุญแจครับหากุญแจหาเหรียญครับ
แล้วมันมันให้ทำอะไรเกมเกมที่มันให้
มันให้เราหากุญแจหากุญแจไป
เออถ้ามันเป็นตัวเหี้ยมาก็หลบในตู้อะเนาะเออเออเหรียญกูเหรียญกูเง่
เอายัน วิ่งเข้าตู้ ไอ้เหี้ยพวกขอทานในสัตว์ ไอ้เหี้ย
<laughs> หยุดดิ
เฮ้ยอะไรอะอะไรตรงพื้นอ่ะมีพรมด้วยเฮ้ยหมอนนี่พรมเหี้ยอะไร
ผมผมเฮ้ยเจอกุญแจละโอเคไปหากล่อง
เฮ้ย กล่องเนี่ยเจอละ
ใช่เหรออยู่ไหน
อะไรวะ
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะกูอยู่กับไอตีอ่ะ
มันเป็นกล่องเล็กๆอ่ะ
เออเจอละเนี่ยมีคนเปิดละ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะได้ไอเสี่ยวมาเฮ้ยได้ยัน
ได้ยอน
ยันแปะหัว
ได้ยอนมาเกมไวมากๆเลยครับตอนนี้นะครับพี่พิมพ์อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วกูเข้าตู้แล้วอืม
โอ้ย กูเลยของเก่ากูเลยแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยพอเสียงกูมาพอพอเสียงเกมมาปุ๊บกูรู้เลยว่ามันมา
เหี้ยทำไมทำไมจอมันแดงอ่ะ
ใช่ใช่มันมาไงต้องหาตู้ต้องหาตู้แอบ
ก็มันผ่านมาไง
อ๋อแอบอยู่
มันอยู่ใกล้
มัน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 คือตัวอะไรวะพี่
ๆมันมันคือผีผู้หญิงตัวใหญ่อะ
โอ้ยไอ้ขอ ตบตัวทีนึง
ไอ้เหี้ยมึงเห็นตู้ไหมเหรอกูรู้ว่ามันต้องวนมาอีกรอบแน่มาแล้ว
เหี้ยมันมันมีการทุบตู้ไหม
ไม่มีไม่มี มีแต่ทุบประตูไปแล้วใช่ไหม
โอเค
ไปแล้วจ้า
สักพักกูออกมาปุ๊บกูโดนแดกไอ้เหี้ย
จริงปะ
ฮาเลย
ลงมึง
อ่ะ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 ไอ้เหี้ยตลกหกฉากเลยกูมาแล้วไอ้เหี้ยกูเข้าตู้เลยอืมไอ้เหี้ยแล้วแล้วกูเต้นกันอยู่ในตู้ไอ้เหี้ยตัวกูเต้นอยู่ในตู้ไอ้สัส
เลย เรียบร้อย มามามากดอะไรเต้นวะพี่
ไม่รู้มันแขนมันขยับเองอะไอ้เหี้ย ไปละไปละ ผ่านกูไปละ รอดไหมน่ะรอดไหม
รอดดิ
โอเคมาละกลับมาละกลับมาละหน้าจอกูแดงละเขินละเขินอ้ายละ
เมไอก็
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะด้วยเสียงเดินโอเคไปละ
อืมมันไปละ
หากล่อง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  ต้องหากล่องเล็กๆอ่ะไอ้เหี้ยใครเจอกล่องเล็กๆบ้างไหมอ่ะ
ที่เรียกว่ารัก
ไม่ใช่
อ้าวแล้วกุญแจกูหายไปไหนอ่ะ
กูมียันอยู่อันหนึ่งเราแบบ
เอามียันเหรอเธอมียันเหรอ
เออ
อ๋อแปลว่าเธอแปลว่าอ๋อมันแปลว่าของมันใช้ร่วมกันสินะ แปลว่าใช้เธอใช้ไปแล้วสินะโอเคโอเคเขาได้ได้ยันละทีนี้ล่ะ
อ้าวอ้าว มันมัน
มันเฮ้ยมันแปะห้องได้ด้วยกูเพิ่งเห็น
ใช่ใช่ใช่มันแปะได้แต่ต้องแปะข้างนอกนะเอาไว้แบบดักผี
กูเพิ่งรู้ว่ามันว่ามันเปิดมันมันเปิดไฟได้
ใช่อย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ
ทางไหนอะต้องดูฝั่งก่อน
ไม่รู้อ่ะแต่กูติดกับแพงไว้ละ
โอเคฝั่งนี้
ลาลาลา
เข้ามาสิว่าไอ้ผีร้าย
วันหนึ่งกูให้
เข้ามาเลย
เสียงความแล้วไม่ทัน
นะโมพุทธายะ เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
กำปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
รอนงับ
เฮ้ยอะไรอะ
แล้วไงต่อเราปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสร็จแล้วไงต่อวะเฮ้ยอ๋อตรงนี้มีห้อง save
ตรงไหน
เออเจ๋งเปล่
โอ
ตรงไหน
า
เค
ตรงไหนมารับหน่อยมารับหน่อยขอมากขอมาก
กลัว
โอเคโอเคแป๊บนึงนะ
อยู่ไหน
ทำตัวแล้วพี่
อ่ะกูเปิดห้องรอแล้วอ่ะนี่ข้างหลังเธออะมาเร็ว
อยู่ไหนอะ นี่
เนี่ยห้องนี้มี save ต้องแปล
อยู่ไหน อยู่ไหนกันวะ
แล้
ว่าเราต้องหา save
ว
เดี๋ยวรอผีไปรอบแรกก่อน
แล้วหลบอันนี้เลยไอ้เหี้ยไม่สน
อ้าว ไอ้เหี้ยแย่งกูชิบหาย
ฝั่งตรงฝั่งห้องฝั่งตรงข้ามมี
อ๋อ
ผีมาเหรอผีมาเหรอ
ยังยังยัง
ไม่มาพูดเฉยๆงับ
ไอ้เหี้ยระหว่างที่กูเดินชิวกันอยู่แล้วแม่งสักพักแม่งมาแล้วกรี๊ดเลยนะไอ้เหี้ย
เออในในห้องที่กูตรวจอยู่มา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 
ใช่เหรอ
เออ
ก็ไม่ทันเนี่ย
กูวิ่งกลับเล
เว้ยโคตรยึบเลยสัตว์โอ้มันมันวิ่งโคตรไวเลย
ย ใช่เหรอวิ่งไวกว่าเดิมเหรอ
เออ
เหี้ยเอ้ย
ไอ้นี่พุ่งมาหากูเลยเหี้ยเกือบละเกือบละ
<laughs> เกิดละ โอเคมาเดินผ่านไปละเนี่ยไปละ
เออไปละ
ไปละ
เจอเจอแบบแผ่นโค้ด
แล้วมึงอยู่ไหนกันวะ
ไม่เจอเจอตังไม่เจอว่ะ
รหัสบ้างปะ เฮ้ยเชี่ยตกใจสัตว์เย็ดแม่ไอ้เหี้ยแม่งเดินมา แล้วโมเดลอย่างเหี้ยเลยท่าเดินก็อย่างเหี้ยไปอะ
เออตึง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 
เจอกล่องแล้วแต่ไม่เจอกุญแจต้องหากุญแจให้เจออีกคนมันออกไปแล้วมั้งเหี้ยวิ่งอย่างไวไอ้สัตว์ รถด่วนขบวนสุดท้ายเหี้ย เหี้ยหน้าแบบเหมือนมันเดินแล้วแบบหน้าแดงขึ้นด้วยอะ
มีอะไร
โอเคไปละ let's go ทุกคน กุญแจกุญแจ ยังไม่ยังไม่มีใครเจอกุญแจหรอเอ้ยไม่เจอจริงนะไม่เจอกุญแจเลย
กูอยากคน
เฮ้ยเจอตังสองสามอันเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว
กูไม่มีกล่องกูไม่มีตู้กูไม่มีตู้
หลบจ้า
โคตรแดงอ่ะนี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งเกิดต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ยแบบเกิดปุ๊บหน้ากูแดงปั๊บเลยไอ้เหี้ยไม่หมดละ
เฮ้ยเจ็ดสิบแล้ว
โอเคเงียบไปละเฮ้ยเหี้ยเจ็ดแม่
เป็นไรวะพี่ใจเย็นลูกใครเนี่ย
เป็นไรอ่ะเป็นไรมากเปล่า
เออเลอะเทอะแล้วมึงอะพี่
สะดุ้ง
เออเป็นไรมากเปล่าเฮ้ย
ขอโทษ
เออมันก็
ให้กงหากลัวอะไร ปัญญาอ่อน
เออ
ไอ้
ออกเลย
เฮ้ยเจ็ดแม่เหี้ยตีอีกแล้วกู
พ่อมึงอะ
กูสะดุ้งเหี้ยตีอีกแล้ว
พ่อมึงอะลูกมึงเหมือนกันดิใจเย็นดิ เฮ้ยเจอแล้วพี่ไม่ใช่
ไม่มีครับ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้ตีมันหลอกเขา
สัตว์เอ้ย
โดนโซเชียลเครดิตรอ
ปิดเปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟ
ให้มันหาไม่เจอเลยวะพี่
ปิด มันกากเปล่ามันหาย
ถ้ามันหาไม่เจอวะ
แล้วก็บอก
มันไม่หายนี่เปล่าอ่ะเซฟป่ะ
หุ้ยเย็ดแม่อีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยกูแล้วหัวลิมอ่ะไหนไอ้กล่อง ไหนกล่องพี่กล่องอยู่ไหน
มีมีกล่องอยู่จำได้ว่าอยู่แถวนี้
อยู่ไหนอะกล่องกล่องอยู่ไหนอะ
กูเจอกล่องว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่แต่กู
พี่พี่แพรลองลองเปิดดิลองเปิดดิ
เปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้อ่ะ
แปลว่าเราต้องหากระดาษโค้ดอ่ะมันมันจะมีมันบอกว่าต้องหากระดาษโค้ด
มันบอกอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นภาษานิฮงตั้งนาน แม่งปรับโดยอัตโนมัติสินะ
มันมาเว้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยหมายไอ้เหี้ยโอ้
เอ้ย
โอเคไปละอันนี้ไปจริงโอเคหากระดาษไป
เชิญเชิญที่ซะ
รีบหากระดาษโค้ดเลยดีกว่า
ไม่เจอ
เชชู
ไม่
ว่า
ซังคา
ไม่เจอ
เชเซนากา
โคยังคำ
ถ้าเปิดไฟวะไม่เปิดกูจะปิด
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอเจอกระดาษโค้ดแล้วไอ้เหี้ย อีจีนี่สั้น
อยู่ไหน
อาริกาโต
เป็นไรอ่ะ
เลือกสิทธิ์พี่โดนแน่มึงเหลืองอ่ะเหลืองมาขี้
เออ ไอ้เหี้ยกูต้องแคปไว้วะ
เหี้ยเจอแล้ว เฮ้ยไอเสี่ยวคนหนึ่งไหนไหนวะพี่ไหนวะไหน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 
เอาเลยมึงบอกเอาลงเลยลงเลย
เนี่ยข้างบนเนี่ยมึงเห็นไหมล่ะข้างบนอะ
อ๋อชีช่างช่างช่วยนี่นะ
ไอสัตว์แล้วมึงก็ร้องไม่ต่างจากกูไอ้เหี้ย
<laughs> อีเจเชียงเชวยแม่มึงอ่ะ
ไปหา
แคปแล้วก็ลงกลุ่มดิ
โอเคโอเค
เร็วๆดิ แปลว่า
เฮ้ยดูดูดิ
ไอ้เหี้ยใจเย็นดิ
ไอ้ยี่สักสักสัก
เอา
เฮ้ยมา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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ กูอยู่กลางทะเล